ไม่ได้โทรแล้วผม น้ำน้ำน้ำ
สามพัน สามพันนะ
ไม่ขาดข้างไง
พี่ตั้มปล่อยสลิงแล้วก็เดินหน้า
ไหน
ไหนบ้าง
พี่พี่ผู้หญิง ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับอยู่ทำ ซี พี อาร์ อยู่นะครับช่วยเหลือ ผู้รับบาดเจ็บนะครับรถตกลงไปในน้ำ เขตอำเภอลาดบัวหลวงนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตัวเล็กดิตัวเล็กดิตัวเล็กเนี่ยเออ กดไว้ เอาไว้เลย
ครับ
เหี้ยเนี่ย ไม่ได้พวก อะไรอยู่อย่าง เนี่ยเนี่ยเปิดเกมเนี่ยเกมเนี่ย นี่พี่ใหญ่อยู่บัว มัน
แตกว่าแถบซ้ายอ่ะ
หืม
เออเขาก็ลือกันว่าลูกเดือนกันบ้าง
ยางแตกยางหลัง
ยางหลัง
อะไร
เอาใส่ซิมเนี่ยเอา กูจะโทรไปหาใครอ่ะโทรไปแม่งอะไรนั่นนะโทรไป
ไปเลย